สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิดไข่ หลังจากอัปเดตไข่เข้ามาใหม่นะครับ วันที่ 6 เดือน 6 2566 นะครับผม ไหนว่าไข่ มีอะไรเข้ามาบ้างไข่ ไอ้นี่ไอ้พวกฮิปของฮิปฮอปเนี่ย เฮ้ยมีอันนี้มาแล้วถังขี้หรือเปล่า50 ใบ 100,000กูเปิดแม่ง 200,000 เลยไป 2,000 บาท 2,000 บาทจัดไป เปิดไข่100 ฟองนะครับ 2,000 บาทนะฮะ 2,000 บาทนะฮะ อะไรแพงสุดวิทยุเนี่ย มีอมยิ้มแล้ววะ มาไวเหมือนกันนะอมยิ้มอะ ลองเลยปะไปเลยปะปึ๊บ เฮ้ย ได้ไปบวกธรรมดาก็ขึ้นเหรอวะเมื่อกี้ เซิร์ฟเพิ่งเปิดสดๆเลยนะครับ เอาได้ที่เปลี่ยนแร่ บัตรซับ20 ใบ ที่เปลี่ยนแร่ เกลื่อนเซิร์ฟแน่มึงทีนี้ที่เปลี่ยนแร่ มันน่ามีเงินรางวัลหน่อยเว้ยเขากลัวเงินเฟ้อหรืออะไรวะ จะได้ไม่เกลือไง ได้การแต่ง1 ใบโอ้โหสภาพ จะได้แคสถาวรสักชิ้นไหมเนี่ย มีน้องในกลุ่มถามใครใหม่มีอะไร เดี๋ยวจะลงให้นะครับ ขออัดคลิปก่อนนะครับ เฮ้ย ใครได้ถุงเงิน ไอ้เหี้ย ใครแม่งไปโยกได้ของแรมาแล้ววะน่ะ เรียบร้อยแคสกูเตรียมราคาตกแล้ว ของแคสกูเตรียมราคาตกแล้ว ของแรมาแล้ว เหี้ยเมื่อกี้มีคนได้ถุงเงินกูเห็นอยู่ เฮ้ย ฮัลโหล 20 ใบไม่ได้ถาวรเลยเหรอ ได้ที่ตั้งร้าน เข็มฉีดยา เชี่ย ไม่ได้ถาวรเลยว่ะ อันนี้ขุดได้เมื่อวานเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวงง ไป ไอ้เหี้ยมันได้ยาง เอ้ยได้อันนี้กันถัง โหเชี่ย โหเชี่ย เนี่ยมันได้กันอีกแล้วน่ะ ไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้เลยของกากากยังไม่ได้เลยถาวรเนี่ยของแคสเนี่ย ต้องเปิดให้เขาดูว่าอยากได้อะไรถึงจะได้วิทยุเนี่ยอ่ะ ของชิ้นแรกมักดีเสมอ อันนี้ก็ได้ ถ้าได้ก็ยังพอ ถูไถไปได้หน่อยไก่ที่ขาดทุนแคสที่มาใหม่เนี่ย แคสเก่าน่าจะราคาตกอยู่หรือเปล่าวะไม่รู้ว่ะ ไม่ได้ออนไลน์วันจัดไม่ได้ทำคลิปนานด้วยไปต่างจังหวัดมาไปกางเต็นท์มา เชี่ยมันได้กันดีกันได้กันจังไอสัตว์เอ้ยกูไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยบอมเบย์ได้อีกแล้วว่าแหวนแคสแลไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันเปิดได้หัวแซมบ้ากันเหรอวะ เกลืออีกตามเคยซะแล้วมั้งเนี่ยกูน่ะ ได้กันแตกมาใบเดียวไอ้เหี้ย50ใบเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟนะครับ ไปละย้ายเซิร์ฟแล้วไป20ก็ได้วะ ตีบวก skill ก่อนไหนๆก็ได้มาละ ไม่ติดนะครับ ของที่อะไรเต็มปะ เหี้ยน่าเบื่อวะไม่ได้อะไรเลยวะกู ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยวะเหลือ40ฟองแล้ววะโอ้โห 2,000 บาทเหี้ย อยากมีสปอนเซอร์แบบช่องอื่นเขาบ้างจัง ช่องอื่นเขามีคนคอยเอาไข่เอาของให้เปิด สุลต่านมาจัดกูทีดิเหี้ยแม่งเอ้ย เหลือ30ฟองนะครับ กูไม่ได้ถาวรสักใบอ่ะดูดิไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัตว์100 ฟองกูไม่ได้แค่ถาวรเลยเหรอ เป็นไปได้เหรอวะ เท่ากับไข่มันฟองแล้วเกือบ20เลยเนี่ยไอ้เหี้ยนี่ได้อะไรอ่ะมันขุดได้เหี้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้ อู้ของขุดเข้ามาใหม่ด้วย น้ำตรงน้ำเต้ามาหมดแล้วได้เดี๋ยวกูจัดเลยคืนเนี้ย20 ชั่วโมงจัดไป มี20 อันพอดี จัดเลย20 ชั่วโมง โอ้โหไข่กูไอ้เหี้ย2,000 บาทโอ้โห โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย มึงจะให้กูดูดเวลไปทำเหี้ยอะไรนักหนาวะกูถามจริงเหอะหลอดเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์หรือให้มาดูดยาเหี้ยแทงเข้าเส้นเลือดหรือไม่ไอสัตว์จะได้ตายตายไปสักทีเหี้ย โอ้ ผลึก ผนึกมันอะไรกี่บาทวะขายก่อนรวยก่อนใช่ไหมผนึกอะ8 ฟองสุดท้ายเหี้ยสภาพกูดูทรงแล้ว ตามนั้นน่ะเหี้ยตามคัมภีร์พระไตรปิฎกแหละเหี้ย ดูมันได้ดิมันได้ตัดหน้ากูอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยเปิดรัวๆดิสัตว์ไม่อยากมองว่ะรัวๆดิไม่อยากมองว่ะ ไม่อยากมองว่ะไม่อยากมองว่ะไอ้เหี้ยไม่อยากโอ้ไม่อยากมองก็สึกได้มองไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยหมดแล้ว โอ้2,000 บาทไอ้เหี้ยได้เหี้ยอะไรมาเนี่ย อันนี้ขุดได้เมื่อคืนนี่หว่า เฮ้ยเหี้ย ได้เปลี่ยนแรมา5 อันนะครับ กันแตก1 ใบก็60 บาทนะกันแตกอะไอ้เหี้ยตอนเนี้ยอะ อู้ ไม่คุ้มอะไอ้เหี้ย2,000 บาทได้เหี้ยอะไรอะ ไม่มีแคสถาวรสักชิ้นอะ ไอ้เหี้ย แม่ง ไปแล้วไอ้เหี้ยแม่งน่าเบื่อว่ะ